สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ลงน้ำเอาหมากบัวแล้วนะครับ ก็ พอดีแดดลมลมตกนะครับ พี่น้องกำลัง แดดอ่อนนะครับสิพาพี่น้องใส่เบ็ดนะครับ เสียงปลาบ่อนดังๆนะครับ อยู่ตรงหน้านะครับ เป็นหน้าตีนหวยเนาะนะครับ ใส่เบ็ดเหยื่อ ขี้กระเดือนนะครับ เหยื่อใส่เดือนนะครับ มีตัวยังไงพี่น้อง ปลาสิกล้ากินบุล่ะ ตัวใหญ่แห้งนะครับ ก็เบ็ดยี่สิบห้าหลังนะครับยี่สิบห้าขั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไป เบิ่งนะครับ เบิ่งทงหน้าพี่น้อง นี่นะครับ เสียงปลาบ่อนครับ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องลงลุยเลยนะครับ อ่ะเบิ่งเบิ่งนะครับ พี่น้องพาพี่น้องใส่เบ็ดนะครับบัดนี้ โอ้ยางยากครับ เมื่อกี้ลืมบ่ได้เอาโทรศัพท์มานะครับ ปักไว้แล้วคันหนึ่งครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือพาพี่น้องย่างลุยเนาะนะครับ ปลากับบ่อนหลายหลายครับ แต่ว่า จักสิกินเบ็ดบุหรือจั่งใด น่าบ่เคยใส่เบ็ดจักเทื่อครับ แต่ว่าปลา หลายเติบอยู่นะครับ หอยแล้วเรียบร้อยนะครับ มาผู้เดียวนะครับ บ่มีคนถ่ายวิดีโอให้ตัวราคาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามานะครับ โอ้ย อัตคัดแฮง อ่ะนะครับ เอ้า เสียงปลาบ่อนอยู่ใส่ใส่เบ็ดบ่อนแล้วอยู่ ถือ ถือบ่ อ้าวหนึ่งแต้มใส่เบ็ดบ่แล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว คนถ่ายวิดีโอให้ก็มาแล้วบัดนี้ หลังที่หกครับ เมื่อกี้ใส่ไปหาหลังนะครับ มากำลังส่วนหลังที่หกแต่ว่าหลังที่สองก็กินนะครับเอา เดี๋ยวเรียบร้อยเนาะปลาคอตัวหนึ่งครับ อันนี้หลังที่หก หลังที่เจ็ดครับพี่น้อง โอ้ยยิงนี้คือแก่น โอ้ หลังที่แปด หลังที่เก้า หลังที่สิบ หลังที่สิบสอง หลังที่สิบสามครับตรงนี้เป็นน้องสานะครับ เป็นให้หน้าให้ติดน้องนะครับ แบบนี้แหละ อืมปลาซิวล่าหลายปลาซิวก็ควรอยู่เนาะ อ้าวหลังนี่ถืออ้าว ปลายังไงคือดึงเหี้ยงเลย เดี๋ยวพี่น้องเด้อโอ้ปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก นี่นะครับ แต้มที่สองครับแต้มแรกปลาคอ เหลืองอุยหุยพี่น้อง แต้มสองนะครับ อยู่ตรงขี่กระเดือนนี่แหละ ไปหลังต่อไป เอ้า ยังนี่กำลังเสียบลงเดี๋ยวนี้เอาอีกอะ เสียบลงหาได้ที่เอารุดแล้วพี่รุดแล้ว ปลาดุกหน้านะครับโอ้ยกำลังเสียบลงหน้าที่เดียวครับ หลังเก่าครับ ถึงเด้อสิถือรอบซ้ำอีกบ่หลังนี้ ปลาคออยู่เทิงเถียง บ่เดี๋ยวลงมานำไปพี่น้องลงมา ไปฟังผมนะ ตัดมาหลังที่สิบห้านะครับ ให้นี่เป็น หน้าวานนะครับหกหกตัวละ เขามันก็จะเกิดขึ้นที่นะครับบ่คือหน้าดำนะครับถ้าเป็นหน้าดำ เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตว่าหน้าดำนี่ปลาจะอยู่หลายกว่าหน้าวานนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาห่างเนาะมีพื้นที่สำหรับปลาได้ ลอยน้ำนะครับ กี่กระเดือนก็โตเป็นตาย่านตาย่านเป็นตาปลาบ่กล้ากิน โอ้ ติดหนทางมันสิบ่มีปลามีปลาอยู่เว้ย สิบหกเด้เนาะ ไป สิบเจ็ด ไป อันที่สิบแปดครับ โอ้ยขึ้นอยู่เนี่ย หลังที่ สิบเก้า หลังที่ ตัวใดยี่สิบโอ้ลงเลย เนี่ยตีใส่เลย เอากระหกหกพี่น้องนะครับ เสียบเบ็ดกระหยาตัวละ เด้อปลาเด้อ เอิ้นปลาใดเอิ้นปลาใดว่าเป็นภาษาเลยเนาะ ยี่สิบเอ็ด ทั้งเบิดยี่สิบสามหลังนะครับที่จริงนับตอนแรกได้ยี่สิบห้านะครับเก็บถิ่มสองหลังมันหัก ใส่มันไกลๆกันเนี่ย เพื่อมันมาเป็นหมู่คือคนไปกินเรา จะได้แบ่งกันลงตัว โอ้ยเยอะยาก ยี่สิบสองนะครับแล้วก็หลังสุดท้ายหลังที่ยี่สิบสาม นี่เนาะ แต้ม ใส่ครบยี่สิบสามหลังนะครับพี่น้องเบื้องต้นใส่เบ็ดบอลแล้วแต่ว่าปลากินเบ็ดก่อนนะครับสามตัวนะครับ เดี๋ยวนั่งพักเสาเมื่อยจะข้าวนะครับเดี๋ยว จึงกลับไปยางหยอดเบิ่งเบ็ด เก่าเนาะว่าสิเป็นอย่างไรนะครับ อ้าว ได้อีกตัวหนึ่งนะครับโอ้ กำลังว่าสิย่าง ไปนั่งพักผ่อนนะครับว่าสิย่างกลับไปทางเก่าเนาะไปนั่งพักผ่อนย่างหยอดกลับทางเก่า ได้อีกแต้มหนึ่งครับประคอหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอหยาดครับ จะเอ๊ะ <laughs> เห็นหนาวพี่น้องโอ้ยมืดนะครับ ไปไปยามน้ำกันได้ยินเสียงปลาบ่อนตามๆนะครับย่างมาเบิ่งเลยบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเด้อหลังถืออยู่ อ้าวถือพี่น้องมีเทั้งกระปูเทั้งปลาครับ ทำตาคือเนาะ ปลาคอบ่ โอ้ย อันดับแรกเอากระปูก่อนครับเพราะว่ากระปูมันบ่ได้อยู่ในเบ็ดนะครับ นี่ นี่ โอ้ปลาคอหน่อย ฟังเสียงบินว่ามันปลาโลมาติด เนี่ย คือจับบ่ได้ล่ะ โอ้ ตัวหน่อยแฮง ใส่เบิดตัวนี่แหละ เอาเลย โอ้ขันเบ็ดหัก ดินแก่นหลาย อยู่วะเนาะ อยู่หรอก ไป นะครับก็ หลังจากพยายามรอบสองมานะครับก็กู้เบ็ดมานำตัวละนะครับ เบ็ดขาดหลังหนึ่งนะครับหักหลังหนึ่ง กู้มานำแล้วก็ได้ปลาทั้งเบิดเบ็ดเซ็ตมือนี้ได้แค่ห้าตัวนะครับได้ ปลาดุกสองตัวนะครับปลาคอหน่อยสามตัวกระปูตัวหนึ่งกระปูงมเอาครับกระปูกวนเบ็ดนะครับ เป็นว่าไว้มือหนานะครับเดี๋ยวจังใดจังสิขึ้นคอนเทนต์ใหม่นะครับเดี๋ยวนี้พาพี่น้อง มือหนาจะพาสิทธิ์เบ็ดดีบ่นะครับสิทธิ์เบ็ดน้องสานะครับเสียงปลาคอบ่อนมีตัวใหญ่ๆนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ